และท่านครูขอ ครูขอนะครับขอควายนะครับ และพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาร่วมนะครับ รับฟังชี้แจงนะครับ ผมก็มีเรื่องเอ่อที่ จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องนะครับ จาก ของ หลักการกฎหมายของประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดเรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับ หนึ่งประชาชนทุกคน ได้รับความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนไปถึงเฒ่าแก่ ประเด็นสำคัญที่คุ้มครองนะครับ เช่นมารดาได้รับความคุ้มครองในช่วงระหว่าง ก่อนและหลังการคลอดบุตร อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับเด็กเล็ก ได้รับการดูแลและพัฒนา อย่างเป็นระบบ และได้มาตรฐานก่อนเข้าเรียนอนุบาล โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้เรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเรื่อยไปจนจบการศึกษาภาคบังคับม สาม เป็นเวลา สิบสอง ปี อย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย รวมเวลาได้รับการดูแลโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย สิบสี่ ปี เมื่อจบการศึกษาภาคบังคับ ที่ อยากเรียนต่อ ได้เรียน โดยภาครัฐได้จากการศึกษาฟรีจนจบม หก หรือปริญญา ก็ได้ โดย ให้รัฐจัดตั้งกองทุน ขึ้นมาสนับสนุน การศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการ ได้รับการศึกษาระหว่าง คนที่มี กับคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยกองทุนสนับสนุน ฟรี หรือให้กู้ยืมก็ได้ สาม ประชาชน ทุกคนได้รับบริการสาธารณสุข ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง และเสมอภาค กันโดยทั่ว ครอบคลุมการป้องกันโรค รักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพสุขภาพ และผู้ยากไร้ ย่อมได้รับ บริการสาธารณสุขจากภาครัฐ ไม่เสียค่าใช้จ่าย สี่ เด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการ หรือผู้ด้อยโอกาส ได้รับการคุ้มครอง หรืออำนวยความสะดวก เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและ ใช้สิทธิเสรีภาพ เช่นเดียวกัน ทุกคน ห้า